Hi, my name is Suchai Misuwan. I'm working at Siam Gas Company and in the position of sale overseas. And now I'm 29 years old and I learning English with The Best English. สวัสดีครับ ผมชื่อสุชัยมิสุวรรณนะครับ ตอนนี้ก็ทำงานอยู่ที่บริษัทสยามแก๊สในตำแหน่ง ฝ่ายขายต่างประเทศนะครับ สำคัญมากเลยนะครับ เพราะว่าในปัจจุบันทั่วทั้งโลกเนี่ยเขาก็จะใช้ภาษาอังกฤษเป็นสื่อกลางนะครับ ไม่ว่าเราจะอยากจะรู้ข่าวสารอะไรเงี้ยนอกจากในประเทศ ต่างประเทศล้วนแล้วแต่เป็นภาษาอังกฤษหมดนะครับ ถ้าเรารู้แต่ในประเทศเงี้ยบางทีมันก็จะมี fake news อะไรต่างๆ ที่แบบอาจจะเป็นข่าวสารปลอมอะไรเงี้ยเราก็ต้อง research หาจากต่างประเทศบ้างอะไรเงี้ยเพื่อที่จะได้ข้อมูลที่ถูกต้องเนี่ยครับก็เลยจำเป็นที่จะต้องเรียนภาษาอังกฤษ มันจะเชื่อมต่อกับทุกอย่างบนโลกนี้ครับด้วยภาษาอังกฤษ มาหลังๆเงี้ยฮะก็ได้เจอว่าชีวิตประจำวันเงี้ย ก็ได้เจอกับภาษาอังกฤษ แล้วมันก็เป็นปัญหาในการที่ผมจะเรียนรู้ที่จะเข้าใจในเนื้อหาอะไรต่างๆเนี่ยครับก็เลยทำให้ผมอยากจะเรียนภาษาอังกฤษ เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยรู้ข้อมูลข่าวสารต่างๆ แล้วเราสามารถเอามา adapt ใช้กับชีวิตประจำวันในการทำงาน ไม่ว่าจะเรื่องของการลงทุนอะไรต่างๆ เราต้องรู้ข่าวสารจากต่างประเทศ เพื่อที่จะ ทำให้เราเนี่ย สามารถลงทุนได้อย่างถูกต้อง บางทีเราก็ต้องสื่อสารกับชาวต่างชาติด้วยเงี้ยฮะ เราก็จะได้ใช้ภาษาอังกฤษได้อย่างแม่นยำเงี้ยครับ ทำให้ความมั่นใจในการพูดภาษาอังกฤษเนี่ยมันเริ่มมากขึ้น จากตอนแรกที่แบบว่าแค่จะพูดสักคำหนึ่งนี่รู้สึกว่าอายแล้วแบบเขินว่าจะพูดอะไรเงี้ย แล้วก็ เรียงประโยคไม่ได้เลย คืออ่านภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยเข้าใจ แต่พอมาเรียนได้เดือนหนึ่ง2 เดือน เดือนแรกก็เริ่มเห็นผลแล้วนะ เดือนที่2เดือนที่3มันก็อ่านวารสารอะไรต่างๆเนี่ยมันเริ่มเข้าใจ มากขึ้น จากเดิมที่แบบ ลืมภาษาอังกฤษมานานแล้ว ตอนนี้เริ่มสื่อสารกับชาวต่างชาติ สื่อสารกับอาจารย์ เขาก็เริ่มที่จะบอกว่ารู้เรื่องมากขึ้นแล้วก็เข้าใจเงี้ยครับ คืออย่างเราเงี้ยปกติเรารู้แค่ภาษาไทยอย่างเงี้ยเนาะ เราก็จะรู้แต่แค่หนังไทยหนังอะไรเงี้ย ถ้าจะดูหนังอังกฤษเราก็ต้องมานั่งอ่านซับอ่านอะไร แต่อันนี้เรา ดูแล้วไม่ต้องอ่านซับเลยก็เข้าใจอย่างเงี้ย แล้วก็ทำให้เราเข้าใจวัฒนธรรมของต่างชาติ นอกจากแค่วัฒนธรรมของบ้านเราเนี่ยครับ สะดวกนะครับในการเรียนเพราะว่า The Best English เนี่ยเรียนที่ไหนก็ได้ โดยที่ไม่จำกัดสถานที่อะไรเงี้ยฮะและอย่างผมเนี่ยเป็นวัยทำงาน ก็จะไม่ค่อยมีเวลาว่างที่จะไปเรียนที่สถาบันอะไรเงี้ย คือผมก็จะแบบหาที่ที่มันสะดวกต่อผม อย่างเช่นตอนนี้ผมพักเที่ยงเงี้ยแล้วผมจะไปเรียนที่สถาบันมันก็ไม่มีเวลา ผมก็นั่งเรียนที่ออฟฟิศเลยอย่างเงี้ยผมก็จะเป็นอย่างนี้ทุกวัน สมมุติว่าผมจองตารางเรียนไว้ตอนเที่ยงครึ่งอะไรเงี้ย ทางสถาบันเขาก็จะ ติดต่อหาผมในตอนนั้นเลย แล้วก็เราก็เริ่มเรียนกันได้เลย โดยที่ไม่กระทบกับเวลางานของผม ก็เราสามารถจัดได้แบบตามสบายตามสะดวกเราอย่างเงี้ยฮะ ในเรื่องของการเรียนเราสามารถ adapt ได้ตามที่เราต้องการแล้วเนี่ยติวเตอร์ที่สอนเราเขาก็แบบ มีความเต็มใจแล้วก็เราได้เรียนเหมือน1ต่อ1เงี้ยฮะโอกาสที่เราจะได้ใช้ภาษาอังกฤษมันก็มากขึ้น คือก่อนที่ผมจะมาเรียนที่นี่ผมก็ไปดูเนาะ สถาบันต่างๆ ว่าเขามีวิธีการสอนยังไง ผมก็มาเปรียบเทียบกันดูแล้วเนี่ยคือส่วนมากเขาก็จะให้เรียนเป็นกลุ่มอะไรเงี้ย แล้วก็ราคาก็ค่อนข้างแพง หรือเรียนตามหลักสูตรแอปพลิเคชันอะไรที่เขาให้เราเรียนนั่นน่ะ ซึ่งมันก็เหมือนกับเราไปดูในอินเทอร์เน็ตต่างๆ ธรรมดา ส่วนมากเรียนตัวต่อตัวนี่ราคาแพงมาก แต่ว่าที่เนี่ย ราคาไม่ได้แพงอย่างนั้น คือมัน คุ้มค่า กับราคาที่จ่ายแล้วได้เรียนแบบ1ต่อ1ทำให้เราแบบได้มีโอกาสได้ใช้ภาษาอังกฤษ กับตัวเองมากขึ้น โดยไม่ต้องต่อคิว ถ้าเป็นที่อื่นเนี่ยเรียนด้วยกันอย่างคลาสละ8คนก็จริง แต่ต้องเรียงจากคนที่1ถึงคนที่8เพื่อที่จะมาถึง turn เราเงี้ย มันก็เสียเวลาไม่สู้อันนี้1ชั่วโมงเต็มๆเราพูด แต่ภาษาอังกฤษเงี้ยเราไม่ได้มากกว่าอะไรเงี้ยการเรียนที่ The Best เนี่ยก็เหมาะสำหรับวัยทำงานที่ไม่มีเวลา แต่อยากจะพัฒนาภาษาอังกฤษ แล้วก็สามารถนำไปใช้ได้จริงครับ Yes, that's good. I'm very fun with this institution and the class. The teacher are really kind and they give a good advice to me, and the knowledge that I had learned in this institution, I think is very valuable. The best English, we are the best buddy for your study.